เฮีย เฮียจริงๆเนี่ยเฮีย เฮียแล้วไงฝากด้วยพี่นุ้ย ไอ้
พูดคำหยาบนะลูก
หยาบก็มันเฮียนะ พูดหยาบต่อหน้าน้องกิฟได้ยังไงเฮียเฮียนี่หว่า แม่เฮียแม่
ไอ้รถเฮีย เฮีย
โอ้ยเฮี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 ยไม่ใช่เฮียน้ำน้ำเฮีย เฮีย เฮีย เฮีย
อร่อยเฮี้ยๆเลยลองมาชิมไหมอ่ะ ตะลึงในความอร่อยแบบเฮี้ยๆใช่ไหมอ่ะ
เฮีย
บ้านบ้าบ้านบออะไรเหี้ยเยอะจริงคนมาดูกี่เจ้าเพียงก็จะแต่เหี้ยนะ
ปล่อยบ้านให้เฮี้ยมันอยู่อาศัยไป
น้องกิ๊ฟปิดหู ไอ้เฮีย มึงไม่ไปไหนสักทีว่ามึงนี่เฮียจริงๆ